สวัสดีค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ค่ะ มื้อนี้เป็นครั้งแรก ที่กินกับข้าวในครอบครัวของสามีเด้อค่ะ
Je te laisse te servir.
จ้าแม่แฟนเพิ่นเฮ็ด อั่น เนื้อตุ๋นค่ะ เนื้อตุ๋นเนื้อหมู ใส่แครอทแล้วก็กินกับเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของฝรั่งของอิตาเลียนนั่นจ้า แซ่บค่ะ เป็นฝีมือของ อั่น
Bonne.
เอ่อ แม่แฟน เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บตามสไตล์ของ อั่น
Ouais, bonne.
อั่น ฝรั่งนั่นล่ะจ้ะ พี่นีก็รู้อยู่เฮ็ดจั่งใดก็สิไปเฮ็ดให้แฟนกินอยู่บ้านค่ะ เพราะว่า อั่น เพิ่นบอกสูตรเบิดแล้ว พี่นีเลา เลาเว้าสู่ฟังพี่นีก็รู้แล้วว่าเฮ็ดจั่งใด ก็สิไปเฮ็ดให้สามีกินอยู่เมืองไทยค่ะ ตามสไตล์ของพี่นีนั่นล่ะค่ะ
Bon appétit.
On a pas.
Bon appétit.
ดี พี่นีย้านอ้วน ก็สิบ่กินหลายเนาะค่ะเนาะ พี่นีเอาเนื้อน้อยน้อยหนึ่ง แล้วก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวนิดหนึ่ง เป็นการเกรงใจย่าพร้อม แต่ว่า อั่น อั่น มันก็ดี ผลดีสำหรับพี่นีคือบ่อยากกินข้าวหลายเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นพี่นีมีงานทำแล้วค่ะ ไปทำงานมื้ออื่น วันพฤหัสกับวันศุกร์พี่นีต้องทำงานนะคะ ทำร้านไทยที่พี่นีทำแบบบางที่พี่นีก็สิ
Trois recettes.
พยายามเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปที่ว่าก่อนเตรียมอาหาร แต่ว่าก่อนเฮ็ด ตอนเฮ็ดนี่คือสิบ่ได้
Tu encore, hein?
อั่น อั่น ถ่ายทำวิดีโอดอก เพราะว่ามันยุ่ง ยุ่งมากเลย พี่นีก็สิพยายาม อั่น ถ่ายวิดีโอให้เห็นว่าพฤหัสกับศุกร์น่ะ พี่นีมีทะ มีงานทำเด้อค่ะ
Moi, ça va.
Ça va?
Oui.
Du pain, du pain suisse.
Ouais. Il peut que venir d'ici.
หืม
Il peut que venir de par ici.
อั่นของแฟนบอกว่าถ้าอยากกินนั่นขนมปังก็ต้องมาอยู่ สวิตเซอร์แลนด์
Déjà que c'est pas de la farine suisse, et peut-être que c'était un Italien qui a fait le pain, donc.
เด้อว่าซั้นเพิ่น ว่า
<laughs> Du pain suisse, hein. Qu'est-ce que c'est, hein?
C'est du pain international.
International.
Comme par exemple la paruline jaune et la paruline triste.
เพิ่นกินบ่เค็มเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กินบ่เค็ม
Écosystème très précieux
Manger pas trop salé
de l'État il y a une
ici.
Mhm.
Il abrite également la
นี่ลูกชายเพิ่น
et la couleuvre rayée.
Hein?
<laughs> Ça c'est mon fils de cœur.
Ouais.
Aujourd'hui,
Exact.
ses collaboratrices de la station ornithologique vont accorder une attention toute particulière aux oiseaux migrateurs. Elles ont posé des filets pour capturer et étudier quelques-uns de ces voyageurs au long cours.
Les chercheuses veulent savoir combien d'oiseaux font halte ici et dans quelles conditions physiques ils se trouvent.
Mmh, bon du pâte, du pâte. แซ่บแซ่บ
พี่นีสิพยายามเรียนเอาความรู้
Mhm.
แซ่บ
การทำอาหาร
Ah ouais, c'est c'est- c'est bon.
จากแม่ แฟน
Non, c'est épicé.
กลับไปเมืองไทย พี่นีก็สิได้มีเมนูใหม่ใหม่ให้สามี
C'est bon.
ได้หนึ่งเมนูแล้วค่ะ ที่มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเนื้อตุ๋นเนาะ อ่า เนื้ออบก็ได้ เขาเอิ้นว่าโคตีเนาะค่ะเนาะ โคตีเนื้อหมู แต่ว่า อั่น พี่นีก็สิไปเฮ็ดอยู่เมืองไทยตามสไตล์ของพี่นี แต่ว่าก็ได้สูตรลับลับของของย่าแล้ว เอาไปให้สามี อั่น ได้กินอาหารเอร็ดอร่อยจากฝีมือพี่นีเด้อค่ะ
C'est bon du la salade.
Une bonne concombre, hein.
Hmm. Ouais, bonne qualité.
อืม
เนื้อหมูเพิ่น
Ça vient de la Coop?
อั่น เพิ่น
Ça vient de la Coop?
เพิ่นตุ๋น
Ça, ça vient du jardin.
ชั่วโมงครึ่ง เอฟ ซีค่ะ
Ah,
ชั่วโมงครึ่ง แต่ ว่าบ้านเราคือสิเป็นตา
ah bah voilà.
เปลืองแก๊สแท้
On comprend maintenant pourquoi elle est bonne comme ça.
ค่ะเอฟ ซี ค่ะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดชั่วโมงครึ่ง ป๊า
Ah, elle est super
ด
J'ai acheté des,
bonne.
เฮ็ดโดนคัก
des plantons au, au marché, là,
อือบัดนี้ ต้ม อั่น เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ต้ม
japonais.
Mmh.
สองหม้อว่าซั้นเพิ่นว่า โอ
Au marché du mardi?
๊ ย ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ต้มสองหม้อมันก็เปลืองไฟสองเทื่อเนาะ
Ouais. Non, ça a bien réussi alors.
พี่นีว่าเป็นหยังคือต้มสองหม้อ คือบ่ต้มหม้อใหญ่เทื่อเดียว
Hyper
หม้อใหญ่คา
C'est,
อั่น
Avec les feuilles.
c'est
คา อั่น สตรอเบอรี่เพิ่นสิเฮ็ด อั่น เพิ่นสิเฮ็ดแยมสตรอเบอรี่ มันคาอยู่ในหั้น
Il y a plus de l'apio.
โอ๊ย คาก็เอาออกได้อยู่ดอกซั้นดอก พี่นีว่าก็ดาย โอ๊ยเนาะ
L'homme a asséché la plupart des marécages, défriché les forêts, exploité et peuplé les rives du lac.
ย่าก็ดาย
On peut planter en Thaïlande, non?
L'agriculture intensive domine le
La salade?
Non.
versant sud dans les États américains du Michigan et de l'Ohio.
L'apio? Ouais.
C'est comme un
Dans la province canadienne de
Mais maintenant, si tu veux,
persil.
tu veux planter où? Au- En Thaïlande?
Hmm.
Le lac Érié est le plus méridional des cinq grands lacs,
Alors pour ça, il faut aller voir chez Agrol.
entre les U S A et le Canada.
Parce qu'à la Migros, je ne sais pas si on trouve encore des trucs à planter.
C'est celui qui a le plus souffert des activités humaines. Ces eaux ne charrient pas seulement des engrais et des pesticides,
On planterait des graines alors, parce que sinon,
mais aussi les déchets des pompes industrielles de Buffalo,
sinon ça marche pas.
Cleveland et Détroit.
Je ne sais pas si, ça, si tu trouves un graine.
Bah, ouais, pourquoi pas.
Située à une vingtaine de kilomètres environ du lac Érié, sur la rivière Détroit, la ville éponyme et sa région sont l'un
Il faut s'enseigner, mais surtout chez, chez Agrol, je pense.
Ah bah, nous, on peut pas prendre un planton en Thaïlande quand même.
des territoires les plus pollués du pays.
Ouais. Avec le voyage, il arrive là-bas, il a foutu.
Car c'est à Détroit qu'a longtemps battu le cœur industriel des États-Unis.
Mm.
Ses usines chimiques et métallurgiques, ses aciéries et surtout son industrie automobile symbolisaient la
Bah, il y avait Sacha qui avait faim.
Mm.
puissance du pays.
Ouais, j'avais faim.
จ้า พี่นีเมียฝรั่ง nsp channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปในการกินข้าวกับ อั่น ครอบครัวของสามีวันแรกเนาะค่ะเนาะ กินเนื้อ
Tu sais comment
เนื้อหมูตุ๋น
ไป
อ่ารสชาติดีค่ะรสชาติดี
Hmm. Ça va aller?
แต่ว่าพี่นีก็เฮ็ด
Ça va aller, mais
ตามสไตล์พี่นีคือเก่าล่ะ ถ้าได้สูตรไป พี่นีก็สิปรับปรุง เป็น
je dois mettre en place.
สูตรของพี่นีเหมือนเดิม แฟนพี่นีก็ว่าอร่อยเหมือนเดิม แต่ว่า อั่น ย่าเพิ่นใส่ อั่นซอสเป็น
Quand tu veux,
เป็นหลอดเดะ แต่ว่าพี่นีบ่
là,
บ่มีซอสเป็นหลอด
la chambre là.
พี่นีสิดัดแปลงเอา
Ouais.
ตามที่ อ่า วัตถุดิบอยู่เมืองไทยมีเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะ คลิปละคำ อ่า เนื้อหมูภาษาฝรั่งเศสว่า
Ça, c'est du porc.
อ่า
La petite porc.
La viande de porc porc คือหมู La viande คือเนื้อนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Casserole.